สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วกำลังนึ่งข้าวพี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่า มันสิมีหยังแหน่ อันข้าวยายติ๋วก็ได้ขึ้นแล้วพี่น้อง จักหน่อยยายติ๋วก็สิส่ายข้าวพี่น้อง เห็นบ่ นึ่งข้าวเหนียว พี่น้อง อันนี้ก็คือของใช้ในในในครัวของคนอีสานแหมพี่น้อง อันนี้ก็ขาดบ่ได้ก็คือเรือนใดนี่ต้องมีทุกเรือนเด้อพี่น้องคนอีสานต้องมีหวด มีหม้อนึ่ง แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือกระติบข้าวนี่ล่ะพี่น้อง นี่กระติบข้าวยายติ๋วก็มีสองกระติบมื้อนี้เลาสิเลาอั่น เลาอั่นเอาอันนี้รองพี่น้อง เอากระดาษรอง กระติบข้าวติบ ติบข้าวบ่พอก็มีโบมพร้อมพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง โบมส่ายข้าวยายติ๋ว อันอยู่บ้านเราน่ะเขาเจ้าก็ใช้โบมส่ายข้าวเนาะพี่น้องเนาะ แต่อยู่กับอีพ่ออีแม่เลาก็พาใช้โบมส่ายข้าว ยามยายติ๋วกลับไปเมืองไทยก็ยังยังอยู่เดะ ยายติ๋วแต่พัดยายติ๋วเกิดมาก็เห็นแม่เพิ่นเฮ็ดอั่นโบมส่ายข้าวเพิ่นส่ายข้าวเนาะ อันนี้ยายติ๋วมาอยู่เยอรมันลูกสาวเพิ่นไปเห็นอยู่อั่นอีแคเพิ่นก็เลยซื้อมาให้แม่ แม่แม่สิเปลี่ยนอั่นโบมให้แม่เด้อเขาเห็นอั่นยายติ๋วอั่นส่ายข้าวใส่กระด้งน้อยแหมพี่น้อง คือว่าเรามาอยู่พี้เราก็สิหาโบมหาหยังมันก็บ่ได้เนาะอยู่ต่างประเทศ ไม้นี่พี่น้องนี่ไม้คนข้าวไม้เฮ็ดกับข้าวของ อยู่เยอรมันนี่ล่ะพี่น้องเราสิเอามาคั่วพริกเราสิเอาไปผัดเราสิเอาไปคั่วหยังได้หมดแต่ว่ายายติ๋วเฮ็ดเป็นไม้คนด้ามพี่น้อง นี่ คันเราบ่มีไม้คนด้ามเราก็คนข้าวบ่ได้เราก็ต้องไปเอาอั่นตะหลิวหรือว่าเอา อั่นช้อนเอาหยังมาคนคือเก่ายายติ๋วก็เลยเฮ็ดเป็น ไม้คนด้ามของยายติ๋วนี่พี่น้องนี่ล่ะ อันของคนอีสานนี่ก็คือขาดบ่ได้หนึ่งละโบมส่ายข้าวสองไม้คนด้าม สามก็มีกระติบข้าวแล้วก็มีหวดมีหม้อนึ่งพี่น้อง อันนี้คือคือการดำรงชีพของคนอีสานพี่น้อง เพราะว่าแถวอีสานนี่สิกินแต่ข้าวเหนียวพี่น้อง นี่ยายติ๋วก็ได้นึ่งข้าว นึ่งข้าวเลาน่ะกินข้าวเหนียวทุกมื้อพี่น้อง เลากินข้าวเจ้าบ่อุ่นท้องแต่แม่นคนอีสานคักเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเลาเว้าบ่ได้บ่ได้ตั๋วพี่น้องเลาเว้าบ่อยากอายพร้อมเลากินข้าวเจ้าบ่อุ่นท้อง คันเลากินข้าวเหนียวน่ะเลาสิกินกับป่นกับแจ่วกับหยังเลาก็แล้วพี่น้องเบิ่งดูพี่น้อง อันนี้หวดนี่สมัย สมัยเฮ็ดแต่ก่อนนี่ยายติ๋วบ่ได้นึ่งหวดสิกจั่งซี้เดะพี่น้อง หวดน่ะหวดธรรมดาแบบว่าพ่อแม่เพิ่นพา อยู่พาเฮ็ดพากินนี่ล่ะพี่น้อง อันนี้หวดนี่มันกลับข้าวก็ได้มันสิกขึ้นคราวเดียว สิเอาหม้อหุงข้าวมาเปลี่ยนยายติ๋วยายติ๋วก็บ่เอาเด้อพี่น้องสิเอาแพงปานใดยายติ๋วก็บ่เอาเพราะว่ายายติ๋วเลาสินึ่งข้าวเหนียวกินตลอด บัดนี้ยายติ๋วสิส่ายข้าวเด้พี่น้องมาเบิ่งนำกัน ยายติ๋วสิส่ายข้าวพะนะพี่น้องเลานึ่งข้าวลูกสาวเลาว่าสิมากินข้าวนำเลาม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 าเบิ่งนำกัน
บ่ธรรมดาเด้อจ้ะมื้อนี้อยู่บ้านใส่สิ้นจ้ะ
ใส่จั่งซี้
ใส่เสื้อกันหนาวกับใส่สิ้นโอ้ยเนาะ
เมืองเมืองในหมอกก็เป็นสิล่ะลูกเห็นบ่นี่สิส่ายข้าว
มาอยู่เยอรมันบ่กินขนมปังนำเพิ่นเด้
กินอยู่กินอยู่กำลังหัดกิน
กินแต่ข้าวเหนียวล่ะจ้ะ
แม่กำลังหัดกินข้าวเหนียวโอ้อันนั้นกินขนมปังได้อันตะพัดโควิดมานี่ล่ะแม่ก็เริ่มกินขนมปัง อันนี้แต่ว่าข้าวเหนียวน่ะแม่ขาดบ่ได้ นี่พี่น้อง อันนี้ก็บ่มทรายข้าวเนาะพี่น้องเนาะนี่ยายติ๋วก็ทรายข้าวสมัยก่อนนี่เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เดะ อันนี้ลูกสาวซื้อมาให้นี่ เขาเห็นทรายข้าวใส่แต่กระด้งเขาก็เลยเปลี่ยนโบมให้พะนะเขาว่าแม่แม่อันไปเห็นอันนี้มันคืออยู่บ้านยายเลยเขาก็เลยซื้อมาให้ผู้แม่ว่าซื้อมาเฮ็ดหยังจ่มให้ลูกดีดีเด้พี่น้อง อันแม่ทรายใส่กระด้งแม่ก็เฮ็ดได้ เห็นบ่พี่น้อง แล้วแล้ว ผู้ใดอยากเข้ามากินนำยายติ๋วเด้อเข้ามาเข้ามาเข้ามา สวดกล่องพุ่นเด้บัดนี้ เฮ็ดสองกล่อง นี่ล่ะวิถีคนอิสานพี่น้อง ตื่นยามมื้อเช้ามาก็นึ่งข้าวนึ่งข้าวแล้วก็คือได้โบมได้ไม้อัน คนข้าวนี่ไม้คันด้ามนี่มาเพิ่นก็มาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดสู่ลูกสู่เต้ากินเลี้ยงลูกซั่วสิใหญ่เดะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดนึ่งข้าวสู่ลูกสู่เต้ากินทุกมื้อพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ อันกล่องนี้นี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้องข้าวก้นหวดเอาไว้ถ้าไปใส่บาตรยามมื้อเช้า <laughs> ยายติ๋วเลาก็เฮ็ดเลาเฮ็ดจั่งซี้ของเลาล่ะพี่น้องนี่ อันข้าวนี่คือแม่เพิ่นก็สอนเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเอาข้าวก้นบาตรโอ้เอาข้าวก้นหวดไว้ถ้าใส่บาตรข้าวที่มันมีข้าวเย็นเพิ่นก็บ่ใส่เด้พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นแยนกินแล้ว นี่ยายติ๋วก็สิ เอาไว้ถ้าใส่บาตรโอ้ยยายติ๋วก็คิดฮอดบ้านพี่น้อง มาอยู่ต่างถิ่นต่างแดน อันนี้ก็ไว้ถ้ากินพี่น้อง เพราะว่า อันที่ไว้ถ้ากินนี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง ข้าวมันมีข้าวเย็นยามหนึ่งน่ะข้าวเย็นโปกหน้าข้าวก้นหวดก็ไว้ถ้าใส่บาตรอันใดดีๆก็เฮ็ดไว้ถ้าไปวัดไปวาเด้พี่น้อง คนก็นี่คือคนอิสาน ยายติ๋วก็ได้ส่ายข้าวแล้วบัดนี้เราสิกินข้าวเด้พี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเราแล้ว อย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้องแค่นี้ล่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ